เอ็ม มึงเชื่อไหม กูเนี่ยคิดในใจนะชีวิตกูเนี่ยหมดแล้วความเป็นส่วนตัวในชีวิตกูเนี่ยไม่เหลือความเป็นส่วนตัวอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วคำว่าวิเวกหลีกเล้น ไม่มี กูไปปั๊มน้ำมันเนี่ยข้างบ้านกูเนี่ย ห่างไปนิดเดียวเนี่ย พาแม่ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยก่อนไลฟ์สดเนี่ย ก่อนกูเข้าไลฟ์สดเนี่ยที่กูมาสายเนี่ย มึงรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกูพยายามหลบสุดชีวิตเลยนะ หน้ากูเนี่ยเจ้าจะสู้ในตู้ เอ ที เอ็ม แล้วรอบแรกกูพาพ่อไปรอบสองกูพาแม่ไป กูไม่รู้จะหลบยังไงอ่ะ คือกูไม่รู้จะต้องหลบยังไงคือถ้ากูใส่ไอ้โม่ง เดี๋ยวตำรวจรวบกูของจริง จากเดิมเนี่ยตำรวจมาล้อมๆลุมๆกูมาถ่ายรูปกูสามสี่คนเนี่ยกูก็กลัวอยู่ว่าวันไหนตำรวจจะรวบกู ยังรอด แต่ถ้าถึงขั้นกูออกจากบ้านแล้วกูต้องไอ้โม่งคุมเนี่ยกูว่าหนัก กูว่าเริ่มหนักแล้ว กูไปตู้ เอ ที เอ็ม กูไปยืนห้า